อาจารย์คะทำไมของช่วงนี้มันถึงได้แพงกว่าปกติ
ส่วนหนึ่งที่ทำให้ข้าวของแพงมันเกิดจากน้ำมันแพงด้วย และที่สำคัญก็คือการขึ้นของข้าวของเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วมันจะไม่ลง
อาจารย์คิดยังไงกับคำว่าแพงทั้งแผ่นดินคะ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะสัปดาห์นี้หลายคนคงประสบกับปัญหาสินค้าแพงมาเป็นระยะหนึ่งแล้วนะคะดังนั้นสวนดุสิตโพลจึงได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของการใช้ชีวิตของคนไทยในยุคข้าวของแพงค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันกับดร.วิทยาสิริพันธ์วัฒนาค่ะอาจารย์ประจำจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้ไปจ่ายตลาดบ้างไหมคะ
อ๋อก็ไปเดินตลาดบ่อยฮะ
เจอของแพงบ้างไหมคะ
โอ้เจอของแพงเยอะเลยฮะ
สัปดาห์นี้สวนดุสิตโพลนะคะก็เลยได้สำรวจเรื่องของการใช้ชีวิตของคนไทยในยุคข้าวของแพงค่ะสำรวจในกลุ่มตัวอย่างนะคะจำนวนทั้งสิ้น 1,383 คนค่ะสำรวจเมื่อวันที่ 24-27 มกราคม 2565 ที่ผ่านมานะคะผลโพลในข้อแรกค่ะสินค้าที่ประชาชนนะคะพบเห็นหรือว่าซื้อแพงกว่าปกตินะคะอันดับหนึ่งค่ะคือเนื้อหมูนะคะรองลงมาก็คือข้าวแกงกับข้าวแล้วก็พวกอาหารตามสั่งนะคะโดยสาเหตุที่ประชาชนนะคะคิดว่าทำให้สินค้าแพงนะคะอันดับหนึ่งค่ะคือเรื่องของการเกิดโรคระบาดในสัตว์นะคะรองลงมาก็คือมีการกักตุนแล้วก็อาจจะมีการปั่นราคาสินค้าด้วยอาจารย์คะทำไมของช่วงนี้มันถึงได้แพงกว่าปกติ
ครับของช่วงนี้ที่ว่าแพงกว่าปกติเนี่ยมันเกิดจาก demand supply เนาะก็คือ demand เนี่ยคนยังทานอาหารเหมือนเดิม
ค่ะ
นะทานเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรเหมือนเดิมแต่ว่า supply ของหมูน้อยลงนะเพราะว่าเกิดโรคระบาดนะโรคระบาดนี้ไม่ใช่แต่ในประเทศไทยนะโรคระบาดเนี่ยมันก็มาหลายประเทศนะโดยเฉพาะในเอเชียในเวียดนามนะในประเทศจีนก็ระบาดเยอะแล้วพอหมูแพงขึ้นไปทานไก่มันก็เลยทำให้ไก่ราคาแพงขึ้นด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้ข้าวของแพงมันเกิดจากน้ำมันแพงด้วยเพราะน้ำมันแพงเป็นน้ำมันเป็นต้นทุนของทุกอย่างถูกไหมพอน้ำมันแพงโลจิสติกแพงทุกอย่างก็จะขึ้นกันหมดและที่สำคัญก็คือการขึ้นของข้าวของเนี่ยทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า price rigidity ราคามัน fix ถ้าขึ้นไปแล้วมันจะไม่ลงแต่ถามว่าเวลาน้ำมันลงเนี่ย ลงกลับมาไหมไม่ลง
ไม่ลง
นั่นแหละมันก็เลยเกิดปัญหาค่อนข้างระยะยาว
ผลโพลค่าถัดไปนะคะประชาชนค่ะก็บอกว่าวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็รับมือในเรื่องของแพงนะคะอันดับหนึ่งค่ะก็จะประหยัดการใช้จ่ายนะคะรองลงมาก็คือใช้สินค้าชนิดนั้นลดลงค่ะแล้วก็อยากให้รัฐบาลค่ะแก้ปัญหาสินค้าแพงด้วยการพูดความจริงกับประชาชนนะคะไม่ปิดบังข้อมูลรองลงมาก็คือเรื่องของการตรึงราคาค่ะอาจารย์คะประชาชนกลุ่มไหนบ้างคะที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของแพงในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลย
ค่าใช้จ่ายอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคนรวยๆมากๆเนี่ยเขาอาจจะมีสัดส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารอาจจะแค่ 5% แต่ว่าคนรายได้น้อยนะเขาอาจจะมีสัดส่วนของค่าอาหารเนี่ยประมาณ 40-50% ของรายได้ทั้งหมดพอเมื่อไหร่ที่อาหารแพงอ่ะดังนั้นจะทำให้ กระทบกับคนที่มีรายได้น้อยมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ
ค่ะอย่างนี้รัฐบาลควรจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเร่งด่วนบ้างคะ
ครับการแก้ปัญหาของรัฐบาลก็มีหลายแบบเราอาจจะต้องเพิ่ม supply นะครับเช่นถ้าเป็นหมูหรือไก่หรือไข่เนี่ยอาจจะเพิ่ม supply ของไข่หรือหมูหรือไก่ในตลาดอาจจะร้องขอให้ทางผู้ผลิตผลิตมากขึ้น นะอันที่2ก็คืออาจจะมีการนำเข้านะนำเข้าจากต่างประเทศที่ประสบปัญหาน้อยนะหรืออันที่3ก็คือประเทศไทยประเทศที่ส่งออกไก่หมูอะไรพวกนี้เยอะเราอาจจะส่งออกตรงนี้น้อยลงนะครับเพราะว่าเพื่อจะทำให้เพิ่ม supply ในประเทศนะ
มาในเรื่องของหน่วยงานบ้างนะคะประชาชนค่ะก็บอกว่าหน่วยงานที่อยากให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของสินค้าแพงนะคะอันดับ 1ค่ะคือกระทรวงพาณิชย์นะคะรองลงมาก็คือกระทรวงเกษตรแล้วก็สหกรณ์ค่ะแล้วก็ประชาชนนะคะบอกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นด้วยนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะแก้ปัญหาสินค้าแพงได้อาจารย์คะทำไมคนถึงไม่ค่อยเชื่อมั่นว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหานี้ได้
ครับ ครับ คนส่วนใหญ่เห็นว่าปัญหาครั้งนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะประเทศไทยมันเป็นปัญหาที่ผูกเนื่องมาจากวัตถุดิบแพงขึ้นนะแล้วสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆในต่างประเทศก็แพงขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาครั้งนี้เกิดจากโรคระบาดแล้วโรคระบาดมันไม่ใช่แก้ง่ายๆเพราะว่ามันเป็นกันหลายประเทศ
โผข้อสุดท้ายค่ะประชาชนนะคะก็บอกว่าคาดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถที่จะแบกรับภาระเรื่องของของแพงเนี่ยต่อไปได้อีกแค่ไม่เกิน3เดือนเท่านั้นร้อยละ 34.9 นะคะก็คือ1ใน3คนบอกว่ารับไม่ไหวแล้วนะคะต้องถามอาจารย์แบบนี้ค่ะอาจารย์คิดว่าสถานการณ์ของแพงมันจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนคะ
ครับ ครับ มันไม่จบง่ายๆสั้นๆดังนั้นประชาชนก็อาจจะต้องดูแลตัวเองก็คือเราจะต้องลดรายจ่ายตัดรายจ่ายไม่จำเป็นออกไปนะครับ
อาจารย์คิดยังไงกับคำว่าแพงทั้งแผ่นดินคะ
เปรียบเลยนะครับเหมือนกับว่าของทุกอย่างแพงไปหมดเลยทำให้คนรู้สึกว่าอะไรๆก็แพงไปหมดในขณะที่รายได้ไม่เพิ่มจับจ่ายอะไรได้น้อยลงนะครับชีวิตลำบากขึ้นนะ
ถ้าอาจารย์เป็นนายกรัฐมนตรีจะแก้ปัญหายังไงคะ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการแบ่งเป็นระยะสั้นระยะยาวนะระยะสั้นอาจจะมีคูปองที่ช่วยสนับสนุนช่วยคนที่มีรายได้น้อยนะถ้าเป็นระยะยาวอีกไปนะฮะเราควรจะทำยังไงที่ว่าไม่พึ่งพิงต่างประเทศแล้วก็พึ่งพาในประเทศให้มากขึ้นนะ
ก็เรียกได้ว่าวันนี้ได้ทั้งสาระแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ได้มุมมองต่างๆที่น่าสนใจมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ยินดีมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ ช่วง Insight Poll กับสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ1ใน3นะคะบอกว่าไม่สามารถที่จะแบกรับราคาสินค้าแพงต่อไปได้อีกแค่ไม่เกิน3เดือนเท่านั้นค่ะในกลุ่มนี้นะคะส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเป็นพนักงานเอกชนนะคะค้าขายแล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะกลุ่มนี้นะคะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากจึงอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องเป็นลำดับแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดโครงการธงฟ้าหรือว่าการลดราคาสินค้าค่ะซึ่งแตกต่างจากกลุ่มภาพรวมนะคะที่มองว่าอยากให้รัฐบาลแก้ปัญหาด้วยการพูดความจริงค่ะทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการ Poll Talk ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ